สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับ มาเรามาพูดกันถึง dungeon ใหม่ดีกว่าครับผม ตามที่ติดไว้ครั้งที่แล้วเนาะว่าเดี๋ยวจะลงคลิป dungeon ใหม่ให้ ซึ่ง dungeon นี้ก็คือ dungeon คุกสายหมอกนั่นเอง แต่เป็นแบบฮีโร่นะครับผมก็คือเหมือน awake ขึ้นมานั่นแหละ ยากขึ้นกว่าเดิม เอาไว้สำหรับหาของเทวาหรือของทองนะครับ แล้วเราจะมาพูดถึง mechanic กันก่อนเลย mechanic เนี่ยจะเหมือนคุกสายหมอกอันที่แล้วเลยก็คือเราจะต้องตีบอสสองตัวตาย ตายในเวลาไล่เลี่ยกันละกัน เพราะว่าอะไร เพราะไม่อย่างนั้นน่ะถ้าเราตีตัวหนึ่งตายแล้วอีกตัวหนึ่งยังเหลือสิบหลอดหรือแปดหลอดหรือเหลือมากเนี่ยบอสตัวนั้นจะตีแรงขึ้นเยอะมากๆเพราะมันจะมี buff ที่ไม่สามารถล้างออกได้ก็คือสีม่วงๆที่มันติดอยู่เพื่อนๆเห็นไหมครับข้างบน buff ตัวนั้นมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลสิบเลยดังนั้นควรที่จะต้องตีให้สองตัวนี้ตายในเวลาระยะเวลาไล่เลี่ยกันจะดีที่สุดนะครับผม อ่ะแล้ว ตัวที่แนะนำล่ะตัวที่แนะนำนะอย่างแรกเลยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาตัวที่ buff ก็คือ buff ฟ้าต่างๆเนี่ยให้กับทีมหรือให้กับตัวเองเนี่ยมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าบอสเนี่ย skill ส่วนใหญ่มักจะเป็น skill ที่ล้าง buff เราลบ buff เรานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ไม่แนะนำให้เอามาก็คือตัวพวกไอ้ลด cooldown skill ลดแบบที่มันเป็นลดเป็นข้อๆเช่นการูด้าเช่นโพแสงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ควรเอามาเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็น เพิ่ม cooldown แทน นะครับผมแล้วมันก็จะลดเลือดด้วย อ่าเพราะอะไรเพราะมันจะมีบอสจะมีเอฟเฟกต์กำหลาบครับติดอยู่ที่บนหัวเราซึ่งเอฟเฟกต์นี้ค่อนข้างติดง่ายอยู่ดังนั้นไม่ควรเอามาจะดีที่สุดนะครับผม อืมดังนั้นอะไรที่ไม่เอามาบ้างเมื่อกี้นี้ buff ฟ้าครับสองไอ้พวกลด cooldown ต่างๆไม่เอามานะครับผม แต่คราวนี้ควรตัวอะไรที่ควรเอามาบ้างล่ะก็คือตัวที่ต้องล้าง debuff บนหัวเราและตัวที่ต้องล้าง buff ฟ้าบนหัวบอส ซึ่งถ้าแนะนำที่มีครบก็คือ Oracle ไฟนะครับผม อ่าส่วนไอ้ตัวที่ผมเอามาตอนนี้มี Oracle ไฟหนึ่งตัวใช่ไหมมีพาราไฟหนึ่งตัวที่เอามาช่วยกันช่วยกันล้างเนาะแถมเอามาแทงด้วยเพราะผมเล่นธนู ดังนั้นต้องพยายามให้มันยืนให้อยู่ นะครับ ประมาณนี้เลยนอกนั้นเราก็แค่ ต้องทำยังไงก็ได้ให้บอสมันเลี้ยงเลือดให้ได้ซึ่งผมแนะนำตามคลิปนี้เลยถ้าเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะมาตีทาวก่อนก็คือไอ้ตัวที่มันเป็นขวานใช่ไหม เพราะว่ามันตัวตัวนี้มันจะถึกกว่าพอมาตีถึงประมาณสักหลอดสองประมาณเนี้ย อืม แล้วก็ถึงจะไปตีวีต้านะครับผมให้เพื่อนคนหนึ่งดึงไว้ก็ได้ แล้วก็หรือว่าจะตีด้วยกันสามคนก็ได้นะครับ ถ้าแบบเร็วๆเลยนะตีด้วยกันเลยเอามารวมกันแต่ว่าเรามาตีทาวก่อนแล้วช่วงที่วีต้ามันมี buff โจมตีไวขึ้นบนหัวมันเยอะๆสักเลเวลสองเลเวลสามขึ้นไปค่อยแวะไปล้างมันนะครับผมซึ่ง buff โจมตีมันจะเป็นรูปดาบเนาะหรือเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยที่กำลังขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ล้างมันเพราะอะไรเพราะถ้ามันยิ่งโจมตีเร็วมันจะยิ่งตีแรงนะครับดังนั้นแวะมาล้างมันเรื่อยๆแต่เนี้ยผมย้ายมาตีวีต้าแล้วเพราะอะไรเพราะว่าทาวมันเหลือสองหลอดแล้ว ประมาณนี้ครับ เราก็ย้ายมาตีเลย move มาเลยมาตีด้วยกันได้เลยแบบนี้นะครับแต่ถ้าสมมติใครที่ damage แรงๆตั้งแต่แรกเลยนะเอามารวมกันก็ได้ครับแต่อย่างที่บอกเน้นทาวก่อนไอตัวขวานก่อนพอทาวใกล้จะตายแล้วก็มาตีวีต้าต่อแค่ระหว่างทางเราต้องลบ buff วีต้าอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเองส่วน skill นี้ที่ผมโดนพุ่งใส่เนี่ยครับ skill พุ่งความจริงหลบได้นะถ้าเราไม่ติดไอ action skill อยู่เราก็กดหลบได้เลยก็คือจะ dash หลบก็ได้หรือจะวิ่งออกไปก็ได้ต้องดูท่ามันก่อนอืมเพราะมันไม่ได้ล็อกเป้าเนาะมันจะวิ่งพุ่งตรงมาเฉยๆแล้วก็จะมี skill ที่ถ้าเพื่อนๆเห็นก็ skill เก่าๆรวบมาอยู่ตรงกลางแล้วมันก็จะพุ่งอะไรเงี้ยครับพวกโจมตีประสานเนาะไม่มีอะไรเลยอ่ะอย่างเนี้ยมันตีเร็วแล้วเห็นไหมมัน buff เจ็ดแล้วเราต้องรีบไปล้างมันอันนี้โจมตีประสานที่บอกไปเมื่อกี้นี้ครับเนี่ยวิ่งเข้าไปสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องเอา Oracle ไปล้างมันก่อนไม่งั้นโหยมันจะตีแบบปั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 บตายเลยอ่าอันนี้พุ่งอะไรประมาณนี้เลยแล้วคราวนี้พอช่วงใกล้ใกล้ตายแล้วอันนี้ผมแนะนำนะให้ไปปิดทาวก่อนเพราะทาวเนี่ยมันชอบพุ่งใส่ตอนช่วงที่เรามีไอ้ cutscene พอ cutscene โผล่มาปุ๊บทาวมันจะพุ่งมาส่วนใหญ่มันจะพุ่งช่วงเราติด cutscene แล้วโผล่มาทีก็ตายตายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเก็บทาวก่อนดีกว่าเพราะวีต้าเนี่ยมันจะแค่แบบว้าอย่างนี้เฉยๆแล้วเราค่อยเก็บวีต้าทีหลังซึ่งถ้าเนี่ยเลือดมันเหลือน้อยมันก็จะเก็บง่ายใช่ไหมครับในแบบเนี้ยตุ้มแล้วก็จบประมาณนี้เลยนี่คือดันของทองนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะพยายามลงคลิปที่มีประโยชน์อีกเนาะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ